2025 Dodge Tomahawk ในโลกของยานยนต์ที่เต็มไปด้วยความเร็วและความดุดัน มีเพียงไม่กี่คันที่จะถูกกล่าวถึงในฐานะตำนานแห่งความบ้าคลั่ง และ Dodge Tomahawk ก็เป็นหนึ่งในนั้นรุ่นปี 2025 ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อยกระดับทุกความคาดหวัง สานต่อชื่อเสียงของต้นแบบในตำนานที่เคยสร้างความตะลึงให้กับวงการเมื่อเกือบ2 ทศวรรษก่อน แต่ครั้งนี้ Dodge นำเอาเทคโนโลยีล้ำยุควัสดุน้ำหนักเบาและวิศวกรรมที่แม่นยำระดับไมครอนมาผสมผสาน เพื่อให้ Tomahawk 2025 ไม่เพียงแค่เป็นรถแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเร็วเหนือขีดจำกัด หัวใจสำคัญของมันคือเครื่องยนต์ V10 ขนาด 8.4 ลิตรที่ได้รับการอัปเกรดใหม่จนสามารถปลดปล่อยพลังได้มากกว่า 500 แรงม้าเสียงคำรามจากท่อไอเสียถูกปรับจูนให้ดุดันแต่ไพเราะอย่างลงตัว ทุกการบิดคันเร่งคือการปลุกสัตว์ร้ายให้ตื่นขึ้น พร้อมทะยานไปข้างหน้าด้วยอัตราเร่งที่สามารถทำให้หัวใจเต้นแรงภายในเสี้ยววินาที ความเร็วสูงสุดตามข้อมูลจาก Dodge อยู่ในระดับที่รถจักรยานยนต์ทั่วไปไม่สามารถแตะได้ และแม้จะเป็นยานพาหนะที่มีล้อสี่ล้อแต่รูปทรงและท่านั่งขี่นั้นยังคงให้ความรู้สึกเหมือนควบมอเตอร์ไซค์ซูเปอร์ไบค์อยู่เต็มที่ ดีไซน์ภายนอกของ Tomahawk 2025 คือการผสมผสานระหว่างความล้ำสมัยและความบ้าคลั่งในสไตล์ดั้งเดิม โครงสร้างตัวถังทำจากไทเทเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อลดน้ำหนัก ขณะที่เส้นสายตัวรถยังคงมีความโฉบเฉี่ยวแบบนักล่า ไฟหน้าแบบ LED แมทริกถูกออกแบบให้ดูเหมือนดวงตาเหยี่ยวกำลังจ้องเหยื่อ ล้ออัลลอยน้ำหนักเบาพร้อมยางสมรรถนะสูงถูกปรับขนาดและรูปแบบดอกยางใหม่เพื่อรองรับพลังอันมหาศาลของเครื่องยนต์ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Dodge ไม่ได้มองข้ามแม้จะเป็นยานพาหนะที่เน้นความเร็ว ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกพร้อม ABS ที่ตอบสนองในระดับมิลลิวินาทีทำให้ผู้ขี่สามารถควบคุมได้แม้ในสภาวะที่ต้องหยุดรถอย่างกระทันหัน ระบบควบคุมเสถียรภาพและโหมดการขับขี่หลายรูปแบบช่วยให้ Tomahawk ปรับตัวได้ทั้งบนถนนตรงความเร็วสูงและโค้งแคบที่ต้องใช้ความแม่นยำสูง สิ่งที่ทำให้รุ่น 2025 น่าสนใจยิ่งขึ้นคือการใส่ระบบช่วยเหลือผู้ขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แผงหน้าปัดเป็นจอ OLED ความละเอียดสูงที่สามารถแสดงข้อมูลความเร็ว รอบเครื่องยนต์อุณหภูมิระบบนำทางและแม้กระทั่งแรง G ที่ผู้ขี่กำลังเผชิญนอกจากนี้ยังมีการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อควบคุมการตั้งค่ารถและอัปเดตซอฟต์แวร์จากระยะไกล แม้จะถูกสร้างขึ้นเพื่อโชว์ศักยภาพของวิศวกรรมยานยนต์ แต่ Dodge Tomahawk 2025 ก็ยังเป็นผลงานศิลปะที่มีชีวิต ทุกส่วนประกอบถูกออกแบบให้มีความหมาย ตั้งแต่โครงสร้างที่เหมือนปีกเครื่องบินเจ็ตไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆ อย่างการสลักชื่อรุ่นด้วยเลเซอร์บนชิ้นส่วนไทเทเนียม มันไม่ใช่เพียงยานพาหนะที่ใช้เดินทาง แต่คือประสบการณ์ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อคำว่า ความเร็ว ในยุคที่หลายค่ายกำลังมุ่งไปสู่ระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ Dodge กลับเลือกจะมอบ Tomahawk 2025 ให้เป็นเครื่องเตือนใจว่ายังมีมนต์ขลังของเครื่องยนต์สันดาปภายในอยู่ มันคือบทสรุปของความบ้าคลั่งและความงามที่รวมอยู่ในหนึ่งเดียว สำหรับคนที่มีโอกาสได้สัมผัสมันอาจไม่ใช่แค่การขี่แต่มันคือการได้ครอบครองชิ้นส่วนหนึ่งของตำนานที่จะถูกเล่าขานไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า ถ้าต้องการผมสามารถทำชื่อวิดีโอ clickbait บวกคำบรรยายบวก 5 ชื่อเรื่องที่เกี่ยวข้องบวก 5 แฮชแท็กสำหรับคลิปนี้ให้ด้วยเพื่อให้พร้อมอัปโหลดลง YouTube ทันที